และนี่คือร้านอาหารข้างทางทุกคนดูข้างทางไหม
ありがとうございます。
ไอเราใส่มา <laughs> มีหลายร้านมากเลยไม่รู้จะกินร้านไหนเลย
ね、
แล้วสั่งเป็นเทมปุระใหญ่มา
น่ากินมาก
ก นี่แหละเวลามาเที่ยวญี่ปุ่นน่ะต้องมาอย่างนี้
そうどうもどうも
เดี๋ยว มาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่ดีนั่นเองนะคะ
PUD はいはい。
วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินอาหารข้างทางของญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็อยู่กันที่ฟุกุโอกะ
福岡
และนี่คือร้านอาหารข้างทางทุกคนดูข้างทางไหม ทางนี้ก็เป็นแม่น้ำแล้วนะ ส่วนทางนี้ก็เป็นร้านอาหารเก๋มาก ญี่ปุ่นก็มีอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
ね。
คือร้านนี้เต็มนะจ๊ะนั่งไม่ได้ มีหลายร้านมากเลยไม่รู้จะกินร้านไหนเลย
ね、す今日。
ดูดิ นี่เป็นร้านอาหารข้างทางทั้งหมดเลยนะคะ
ทั้งหมดทั้งหมด
ทั้งหมดแล้วดู ข้างๆนี่ก็จะเป็นแม่น้ำ
ね
หันกลับมาฝั่งนี้จะเป็นร้านอาหารข้างทา
ね、อากาศดีมาก
ง ชิลมากเลย ว้าว ทุกคนได้ดูร้านราเมงนะคะ วิดีมาก บรรยากาศดีนะ เกี๊ยวซ่าก็มี อันนี้เป็นร้านราเมงเกี๊ยวซ่าจ้า คือตอนนี้เราเดินแบบคร่าวๆก่อน เพราะว่าร้านมีเยอะมาก ช่วงเยอะสุดก็คือ น่าจะเป็นแบบศุกร์เสาร์ก็คือร้านแบบแน่นๆ แต่นี่ก็แน่นแล้วนะเอาจริง เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะมาทำวิธีการดั้งเดิมของที่ญี่ปุ่น เขาบอกว่าการมากินร้านข้างทางเนี่ยจะต้องกินร้านนี้นิดกินร้านนั้นหน่อยถูกต้องป่ะ เดี๋ยวคืนนี้เราจะมากินกันหลายๆร้านเลยดีกว่า สองคน ไป
明太卵。はい。
เอาไปชนแก้วก่อน
オッケー。
อ๋อทุกคน
ชื่นใจ
ตอนนี้นะคะ เรามากินร้านอาหารข้างทางเลยนี่เป็นร้านแรกของเราเลย คือเวลาที่มาร้านข้างทางเนี่ย อาหารมันจะค่อนข้าง หลากหลาย อันนี้คือเมนูเป็นแบบนี้ มีภาพด้วยนะ
มีภาพด้วย
เมนูมีภาพ
แต่ไม่ใช่ทั้งหมดแต่เลือกได้นะ
เลือกเฉพาะเมนูที่มีภาพก็พอ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกินหลายร้าน
โอเค
<laughs> มาแล้วจ้า นี่คือเมนูเมนไตโกะนั่นเองนะคะ ของร้านแรก ได้ยินเสียงคนร้องป่ะ เหมือนไม่มาสองคนไหมด้วยความพอเป็นร้านข้างทางเนี่ย ทุกคนก็จะนั่งใกล้ๆกันเรียกตัวใจมาก
โอ้โห
พอนั่งใกล้ๆกันปุ๊บเนี่ย ก็คือเหมือนมีเพื่อนอะเพราะฉะนั้นใครมาเที่ยวคนเดียวก็สามารถมาได้
อ๋อ อร่อยนะ
และเมนูแนะนำเวลาที่มาเที่ยวฟุกุโอกะนะคะ นั่นก็คือไข่ปลาย่างนั่นเองทุกคนดูดิ น่ากินมากเลยเนาะ
อร่อยจริงอร่อยจริง
มันคือเมนูแนะนำของที่นี่ เอาเรียกว่า อย่าเรียกว่ากับข้าว เรียกว่ากับแกล้ม <laughs> อร่อยนะ
อร่อยนะ
เฮ้ยอร่อย มีความเผ็ดนิดๆนะ
そう
อันนี้คือไข่ม้วนแล้วก็ข้างในจะเป็น ไข่ปลาเนาะที่บอกเมื่อกี้ว่าฟุกุโอกะเขาเป็น signature ใช่ป่ะน่ากินมากเลยอ่ะ ไข่ม้วนมีไข่ปลาด้วยจ้าเฮ้ยแล้วนี่คือซอสอะไรอ่ะ ซอสไข่ปลาเหรอ
ไข่ปลาด้วยอืม
โหใส่ซอสไข่ปลาลงไป อร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อย
จิ้มจิ้มจิ้ม
รสชาติดีมากเลยนะ
อืม อร่อยนะ
อร่อย
ร้านนี้อร่อยนะ
อร่อยมาก
อืม
ร้านอาหารข้างทางที่ฟุกุโอกะเนี่ยเขามีมาประมาณตั้งแต่ 80 ปีที่แล้ว คือตั้งแต่สมัย หลังสงคราม คราวนี้เนี่ยเขาก็เลยตั้งเป็นร้านเล็กๆร้านง่ายๆ เพราะว่าเขาจบสงครามมาแล้วผ่านสงครามมาก่อน ก็เลยกลายเป็นร้านอาหารข้างทางแบบนี้นั่นเองทุกคน ก็เลยกลายเป็นเหมือนกับเสน่ห์ไปเลย
ません。ハイボールも一つ。はい。
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เร็วจังวะ
だってอร่อยนะ
คืนนี้ไปหลายร้านนะ
ใช่
ไหวเหรอ
ไว้สิ
<laughs> นี่คือร้านแรกนะคะ ร้านนี้มีชื่อว่าอะไรวะ
มารุจู
มารุจูนั่นเองนะคะ มี เขาเปิดมาตั้งแต่ประมาณ 48 ปีโอ้เขาขายมานานมากนะ แล้วร้านที่สองของเรานั่นก็คือร้านข้างๆนั่นเอง <laughs> ไม่ไปไหนไกลเลยนะはい、ありがとうございます。
なんか濃くね？
こう、声かな、電気のせいかな。電気のせいですか？ <laughs>
いや、サービスです。
声じゃないですよね。 <laughs>
サービスがいいんだよ。
はい、乾杯。เย้ร้านที่สองแน่
うん、ケム。
ร้านที่สองแล้วทุกคนนี่คือร้านข้างทางแล้วทุกคนดูข้างหลังเราดิคือเป็นข้างทางใช่ป่ะเราก็ยังอยู่ข้างทางอยู่ นี่แหละเวลามาเที่ยวญี่ปุ่นน่ะต้องมาอย่างนี้ เดี๋ยวกิ๊กกับมิจินะใครเปิดประเทศเมื่อไหร่นะเราจะจัดทริปเที่ยว
そう。
ถ้ามาฟุกุโอกะก็จะต้องมาแบบนี้ทริปนี้เหมาะกับสายกินดื่ม
そう。そう。
<laughs>
てか、ケムな。
เค็ม ไม่เข้มหรอกกิ๊กว่า
สีไม้มัว
แสงไฟแสงไฟเมื่อกี้ถามพนักงานแล้วพนักงานบอก
สีไม้มัว
น่าจะเป็นเพราะแสงไฟคิดไปเองไม่เข้มหรอก
พนักงานรู้ว่าเจ๊จังกี้มา
สังเกตได้ปะ ตั้งแต่ต้นคลิปเวลาพูดร้านหนึ่งร้านสองเวลาพูดไม่เหมือนกันนะแต่ยิ่งร้านสามร้านสี่ร้านห้าเนี่ยคือวิธีการพูดก็คือไม่เหมือนกันเลยนะ
มิจิหน้าไม้มัว
มิจิหน้าแดงแต่แก้วแรกนะ นี่นะคะร้านอาหารข้างทางวิธีการทำก็คือแบบ ทำกันข้างทางแบบนี้เลยไม่ว่าจะเป็นทอดจะเป็นปิ้งเป็นย่าง ทุกคนนี่ร้านที่สองนะคะ แล้วดูนี่เขาสั่งเป็นเทมปุระใหญ่มา
เนี่ย น่ากินมากนะ
ก ดูดิเทมปุระจานนี้ใหญ่มากเลยอะ
สุดยอดจริงๆ
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
1,300 เยน
400 บาท นี่ทุกคนดู 400 บาทและนี่ร้านที่สองจะมากินจานใหญ่อะไรขนาดนี้วะ
ถูกมากนะ
เอาจริงๆร้านอาหารข้างทางมีเสน่ห์เยอะมากนะ นอกจากถูกด้วย อย่าพูดเยอะกินเถอะกินเถอะ
กินดีกว่ากินดีกว่า
กินเถอะ หอม หอมมาก
ใช้มือก็ได้มีกุ้ง
ใช้มือเหรอ มีกุ้งไหนวะกุ้ง นี่ไง
ก็อันนี้
อ๋อทุกคนนี่คือกุ้งนะคะ
โอ้สุดยอดว่ะ
อันนี้คือเทมปุระ
ถ้ามาคงคิวชู
ทั้งหมดนี้เป็นของคิวชูทั้งผักทั้งกุ้งเลยเหรอ
ใช่ ใช่
เหรอ ไม่ดีมากเลยอะร้านนี้ทุกคน แต่ยังไม่รู้เลยนะว่าชื่อร้านอะไรอะ
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
เออเดี๋ยวกินก่อนเพราะถ้าไม่อร่อยก็ไม่บอกหรอกชื่อร้าน กินก่อน อืมอืม
อร่อยไหม
อร่อยมาก
これなんだろう見たことないんだけど。
อร่อยมาก เธอ
うん。
กุ้ง กุ้งแบบ แค่กัดอะเนื้อแบบเด้งมาก อธิบายง่ายๆอะ
本当
คือ
อร่อยจริง
มันเด้งแบบเหมือนหนังยางเลยอะเข้าใจปะ ยังไม่หมดจ้า แล้วทุกคนดูนี่ นี่คือเมนูปิ้งย่างนะคะ
เป็นยา
ดูแค่สีก็รู้ว่าทะลุจอปะน่ากินมากเลยเนาะ
อร่อย
ไม่ใช่เมื่อกี้บอกอร่อยไง
อร่อยแน่นอน
ดู ยังไม่กินเลยมันบอกอร่อยแล้ว
อร่อยแน่นอน変更อร่อยแน่นอน
เห็นก็อร่อยแล้ว
คอนเฟิร์ม
แต่คืออันนี้อร่อยแล้วอะอันเนี้ย ต้องสุดยอดแน่ๆ แล้วคือเขาแบบ detail เห็นปะ มีความแบบไม้อุ้ยไม้ร้อนนะ เป็นไม้สแตนเลส เธอลอง เธอลอง ไม่จีชิมไปเลยอันนึง
โมน่ากินปลาหมึก
ร้านนี้นะกิ๊กว่า signature ของเขาก็คือเขาใช้ของฟุกุโอกะทั้งหมด ใช่ปะ
อร่อย
ใช่ป่าวะ พูดผิดไปเนี่ยพูดถูกปะเนี่ย
คิวชู
อ๋อคิวชู ของคิวชู
อร่อยมาก
อันนี้คืออะไรปลาหมึกเหรอ
ปลาหมึกอร่อยมาก
โคตรอร่อยอะ
ปิ้งย่างเก่งมาก ไม่สุกมากแล้วก็
กำลังดีเลยเนาะ
โอเคไงใช่กำลังดี อร่อย
ทุกคนเดี๋ยวกิ๊กจะเขียนชื่อไว้ตัวใหญ่ๆ ตรงนี้ ร้านนี้นะ บอกเลยว่าถ้าใครมาย่านนากาสุนะ
ต้มมา
ต้องมาต้องกิน คือถ้าใครไม่อร่อยนะ ก็เปลี่ยนร้านก็เปลี่ยนร้าน แต่กิ๊กว่าอร่อย
ใช่
เออ แต่กิ๊กว่าอร่อย ไปกิน ทุกคนเชื่อป่ะ ด้วยความกิ๊กพูดภาษาไทยเนาะแล้วเราถ่ายเนาะ ไม่ว่าจะไปร้านไหนเนี่ยทุกคนก็จะหันมามอง ทำอะไรวะ พูดอะไรวะ
แต่ยังไงก็ร้านนี้อร่อย
แต่สนุกดี
ต้องมา อร่อยมาก
คือเอาตรงๆเลยนะทุกคน เจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นแบบคุณป้าเนาะคราวนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเขียนแล้วว่าทุกเมนูของเขาเนี่ยเขาใช้ อาหารของคิวชูหมดเลยเนาะ
九州
ใช้วัตถุดิบอะไรเงี้ยของคิวชูหมดเลยคือพื้นของอาหารเนี่ยมันกิ๊กมองว่ามันดีอยู่แล้วครึ่งหนึ่ง และคราวนี้เนี่ย วิธีการทำของเขาอะไม่ว่าจะเป็นการทอดหรือการย่างอะ
ね
แบบทักษะเขาดีอะคือ
もう一回ボディボディ
ใช่ย่างก็แบบเนี้ย ย่างได้แบบพอดีพอดีไม่แข็งไม่อ่อนเกินไปทอดก็คือทอดได้แบบพอดีซึ่งพอมันออกมาแล้วอะ อร่อยคือแบบไม่ได้อร่อยอะเอาพูดตรงๆอร่อยมาก
อร่อยมาก
ทุกคนดูบรรยากาศดิ โอ้โหเห็นวิวแม่น้ำแบบนี้ แล้วหันกลับมาตรงนี้นะคะ จะเป็นร้านข้างทางดูดิ คือญี่ปุ่นนี่ยังมีอะไรแบบนี้อยู่เนาะ
すいません。
ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูอะไร นี่คือร้านที่เรานั่งอยู่ อุ้ย ป้ายนี้หมายความว่าไง ดูนั้นหนึ่งยังไม่พอมีตรงนี้ใช่ป่ะ คืออันนี้คือ ความหมายของป้ายนี้คือ ห้ามโทรศัพท์นะจ๊ะ แต่กิ๊กถามพนักงานกับเจ้าของร้านว่าถ่ายวิดีโอได้ไหมเขาบอกโอเค
ดีนะ
งงมากว่าอีป้ายเนี้ยมีไว้ทำไม
ใจดี
บอกโอเคอย่างเงี้ยเลยนะ อืม มิจินี่น่ากินมากเลย
อืม
มิจิ
คนเราแน่นอน
มิจิคิดว่านี่ของเราปะ
ありがとうございます
เรียกเราไทยมาที่ของเราจ้า ดู นี่วันนี้กะว่าจะไปหลายๆร้านสุดท้ายร้านที่สองนี่คือเราสั่งเยอะมากเลยนะ
ねอร่อยจริง
คืออร่อยอะแล้วอร่อยทุกเมนูเลยดู ไก่ย่างจ้ะ น่ากินเกินไปหน่อยเนาะ
ねน่ากินนะ น่ากินนะอดทนไม่ได้นะ
เป็นไง อ่ะไม่พูดสรุปมันอร่อยปะ
ต้องกิน
ต้องกิน เกินไปเนาะ
ทุกคนรู้นะ
ร้านนี้นี่คือเกินไปนะ นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปร้าน3นะแต่ร้าน2นี่คิดว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าอร่อยมา
อร่อยมาก
กร้านนี้มีชื่อว่า
สกาซะ
ซึกาสะสังเกตได้ว่าไม่มีป้ายแต่ที่ทุกคนมาเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่มีป้ายนะเมื่อกี้มิจิถามเขาร้านชื่ออะไรเพราะไม่มีป้ายใช่ปะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ลมแรงป้ายปิวป้ายปิวป้ายปิว
ね
ไปมิจิอยากเข้าห้องน้ำเปล่า
ไม่ไปห้องน้ำ
อยากไปห้องน้ำแล้วจ้า
เพราะว่า ไม่มีห้องน้ำในร้าน
ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นร้านข้างทางไง
ใช่
ไปมิจิเข้าห้องน้ำก่อน
อยู่ที่นี่ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เอาผู้หญิงที่เข้าเลยไม่จิในห้องน้ำหญิงนะผู้ชายอยู่นู่น <laughs> อันตรายว่ะ แต่ต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่มันเป็นร้านข้างทางใช่ป่ะคราวนี้เนี่ยก็จะไม่มีห้องน้ำ
ね。
คราวนี้เราก็จะต้องมาเข้าห้องน้ำสาธารณะแต่ก็ไม่เสียตังค์นั่นเองนะ แล้วคอนเซปต์ของที่นี่ร้านอาหารข้างทางคือ กินนิดๆหน่อยๆแล้วก็เปลี่ยนร้านไปเรื่อยๆแค่นั้น
ホッピンホッピン。
คืนนี้ขออนุญาตไปเปลี่ยนเป็นร้านที่3ทุกคนช่วยคอมเมนต์มาหน่อยว่าถ้าเป็นทุกคน ไฮ
はい。
ได้ไหมได้ โอเคนะ
オッケー。
คนฟุกุโอกะโอเคนะ
オッケー。
一番美味しいのはやっぱりローソンの唐揚げくんが一番うまいと思うんですよ。
อาจจะคาราเกะอาจจะคาราเกะ
ローソンの唐揚げ。じゃあ、ローソンで買ってきてください。
โลส่ง
高いですよ。1本50円ぐらい可能性あります。
นี่เมื่อกี้ทุกคนถ่ายได้ไหมอะ
はい、大好き。
ที่เดียว เอางี้แล้วกัน นี่เมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้ ตอนนี้เรานั่งอยู่ร้านที่3เดี๋ยวให้ดู นี่จ้ะ แล้วเจ้าของร้านคือแบบฮามากแกเมื่อกี้มิจิแม่งสั่งเมนูอะไรนะ
三品やん。
สั่งปิ้งย่างสั่งเป็นแบบไก่เหรอ
ไก่แล้วก็หมู
เออสั่งไก่แล้วก็หมูแล้วเขาบอกว่าอ๋อแต่อันนี้หมดเปลี่ยนเป็นแบบอันนี้ได้ไหมเราก็เออได้ได้ได้อะไรก็ได้แล้วมิจิบอก
แล้วก็อร่อยเลยนะ
เออถ้างั้น ขอเมนูอร่อยอร่อยมาแนะนำมีไหมเขาบอกอะไรป่ะ เมนูแนะนำอร่อยของร้านนี้คือไก่ทอดโลสัน <laughs> เร็วมากไก่ทอดโลสันคือไปซื้อโลสันมาแล้วก็มาหั่นแล้วให้เรากิน
ありがとうございます。あ、
ฮาไหม
美味しそう。
คือนางฮาด้วยร้านนี้เอาจริง อันนี้ก็สั่งเร็ว โอ้ยนี่อันนี้เมนูแนะนำของที่ร้านนะคะ
で、อร่อย
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะ อันนี้ใช่ไก่ทอดโรสันหรือเปล่า
อร่อยอร่อยธรรมดา
<laughs> ทุกคนดู เหมือนไหมเหมือนปะ เหมือนหมูปิ้งบ้านเราปะ
น่ากินนะ
<laughs> คือถ้ามีข้าวเหนียวนี่คือใช่เลย หอมมาก อันนี้เป็นสามชั้น อืม อร่อยเด้อ อร่อยเด้อ เอาจริงทุกคนเห็นหน้าเจ้าของร้านปะ เขาไม่ว่าเขาจะพูดอะไรเขาจะอย่างเงี้ย หน้าเขายิ้มตลอดเลยอ่ะคือแบบ
สนุกนะ
แต่แล้วเอาจริง คนที่แบบเขายิ้มให้เราตลอดอะเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนใจดีอะ
อืมใจดีสบายดี
จริงๆแล้วเราก็เออ เราก็ชอบเราก็แบบอยากที่จะยิ้มให้กับทุกคนอย่างเงี้ยเหมือนกันนั่นเองนะคะ เออใจดีเนาะ
ありがとうございます。
はいございます<laughs>
わかんないけど。
ですね。
はい。
นอกจากเราจะได้มากินอาหารอร่อยแล้ว ราคาไม่แพงแล้ว เราก็จะได้เพื่อนแบบนี้ด้วย คือรู้สึกว่าเราไปกินสามแล้วเราได้เพื่อนกลับบ้านเยอะมากเลยครั้งเนี้ยでも一番大事のはホテルが覚えてますか？
覚えてない。
覚えてない。
バラバラですね。
はい。เฮ้ย ทุกคนดูนี่เขาจะเอาบอลเฮ้ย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  อ้า すごい ถ้าเราเห็นกิจกรรมเขาแล้วเราแบบเอ้ยสนับสนุนเขาเราจะให้เงินเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเก่งมากありがとうございます。